ค่ะสวัสดีนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรนดอมเช่นเคยนะ หัวข้อของเราวันนี้ก็คือว่า ถ้าเกิดคุณไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะเป็นยังไงนะ ก็รับชมได้ทุกคนเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ขอดูหน่อยว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าคุณไปต่อนะคะ มันจะเป็นยังไงนะ8ถ้วยนะคะ ถ้าคุณไปต่อเหรอ เหมือนมันจะยังมีทางสว่างอยู่นะ หมายถึงว่าถ้าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณดู ริบหรี่นะคะ ดูแบบ มองไม่เห็นทางอย่างเงี้ย นะ Ace of Wands มันจะมีโอกาสค่ะ จะมีสิ่งดีๆนะคะ อะไรดีๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะ ที่นกเห็นนะคะ1เหรียญ นกมองว่า ถ้าก่อนหน้านี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้รู้สึกว่าไม่เติมเต็ม หรือเขารู้สึกว่าเรายังไม่ใช่ ไม่เติมเต็มสำหรับเขามากที่สุดเนี่ย นกมองว่าเขาจะคิดได้นะคะ เขาจะคิดได้แล้วความสัมพันธ์นี้มันก็มีเกณฑ์ที่จะเติบโตได้ เหมือนกับว่า เขาคิดได้แล้วก็จะ มีการพัฒนาความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ นะ สองถ้วยนกมองว่าจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ จะมีการหันหน้าเข้ามาคุยกันมากขึ้นนะ ถ้าก่อนหน้านี้ห่างเหินกันไปนะคะ รู้สึกเหมือนอาจจะยังไม่ใช่ไม่ตอบโจทย์ให้กันและกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็จะมีการหันหน้าเข้ามาคุยกันมากขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้ จะมั่นคงมากขึ้นนะ ขึ้นสี่ไม้ค่อนข้างดีนะ คุณและเขาอาจจะ ได้คุยกันมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น ได้พัฒนาความสัมพันธ์นะ สมหวังอะ เดวิลนะคะ ก็คือตัดกันไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ อยู่ต่อแล้วเข้าใจกันมากขึ้นแล้วอาจจะ มีความหวงแหนกันมากขึ้นด้วยซ้ำไปนะคะ ทุกอย่างจะชัดเจนขึ้นนะคะ อาจจะ ชัดเจนขึ้นในความคิดความรู้สึกของฝ่ายเขาก็ได้ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้เขารู้สึก ไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ของเรา เขาก็จะชัดเจนขึ้นนะ เขาจะมองเห็นคุณค่าในตัวคุณมากขึ้น เขาจะรู้ว่าเขารักคุณนะคะ เขาจะเข้าใจตัวเองนะ อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ